โอ้นะคะลุงพลกำลังทำหน้าบ้านอยู่นะคะ นักข่าวมาค่ะนักข่าวมา นักข่าว3-4มา ขอสัมภาษณ์นะคะ
ครับสวัสดีครับพี่น้องประชาชนทุกท่านครับ สวัสดีพี่น้องประชาชนทุกท่านครับ ตอนนี้กังวลอยู่ว่าจะ ผสมปูนยังไง <laughs> เพราะมันเกะกะไปหมดแล้ว
ได้ถามข้างนอก ได้ก็ประมาณนี้
นะอยู่ข้างหลังต้องระวังนิดนึงนะฮะเพราะว่าด้ามจอบเนี่ยมันค่อนข้างจะไอ้นี่นิดนึงนะฮะ
อันนี้ช่องปู่แล้วคะเนี่ย ปู่จะไปหอบช่องผู้ใดมา
เอากราบเรียนพี่น้องประชาชนทุกท่านครับ
ผมเรียกว่าความคิดส่วนตัวคือเราไม่อยากไปก้าวก่ายทนายครับเดี๋ยวทนายท่านจะทำงานลำบาก ถ้าเกิดผมพูดอะไรไปแล้ว มันไม่นี่ไงกลัวจะทนายมันจะว่า
แต่ว่าในความรู้สึกส่วนตัวก็ไม่ได้กังวลเนาะ
พักหน่อยพักหน่อยลุงพักหน่อย
นะคะตอนนี้
ต้องทำงานเยอะหน่อย เวลาพักทานข้าวแล้วเนี่ย
มีห้องเย็นๆนั่ง
เราไปทานข้าวก่อนเดี๋ยว
ครับครับ สัมภาษณ์ปูได้
ไม่ผมไม่จะสัมภาษณ์เขาไม่ใช่เขามาสัมภาษณ์ผมผมเนี่ยจะสัมภาษณ์เขาแล้ว
ปู่ก็พร้อมประจันบานเลยนะคะ อาวุธครบมือค่ะ
ปูสวัสดีครับปูสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
โอ้ลืมทักทายปูได้ไง
ไม่ใช่ของผมของใครเนี่ย เจ้าของก็อยู่ไหนก็ยกใครเข้ามากันไม่รู้แต่แบบนี้แหละรุ่นเดียวกัน ของผมก็แบบเนี้ย เนี่ยรุ่นเดียวกันไหม
เมื่อวานก็สาบานแม่เน้นบอกเลย
โทษค่ะ หุบขา บรรยากาศหน้าบ้านลุงพลนะคะนักข่าวมาขอสัมภาษณ์ ลุงพลนะคะ
ได้ไปไหม
ยังลุงยังไม่ให้สัมภาษณ์นะคะลุงกลัวจะไป ลุงเกรงใจทนายนะคะที่ดูแลอยู่
ก็มาถามได้ครับ ก็ยูทูบเบอร์ก็ยินดีต้อนรับแต่ว่า บางทีเนาะ ก็ สื่อก็ต้องเข้าใจผมด้วย
ขอโทษค่ะ
ถ้าผมพูดอะไรเยอะไปเดี๋ยวก็ มันจะทำให้ทนายเขาทำงานลำบากครับถ้าผมพูดอะไรออกไปก็เดี๋ยวก็เป็นประเด็น ผมก็เลย เคารพ เรื่องการพูดกันจาให้เป็นหน้าที่ของทนายครับ ครับ ถ้าเกิดว่าสื่อ อยากได้ข้อมูล เดี๋ยวถ้าวันไหนสื่อต้องการข้อมูลผมก็จะเชิญทนายมาแล้วก็ ให้ทนายตอบแทนก็ได้ครับ ถ้าสื่อสะดวกแบบนั้นผมก็จะเชิญทนายมา ก็เราก็ให้สื่อมาสัมภาษณ์ก็ได้ครับ เพราะว่าการ ที่ผมตอบออกไปแล้วมันจะเป็นประเด็นเดี๋ยวทนายท่านจะทำงานลำบากเนาะ ก็ให้สื่อมวลชนทุก ช่องอะครับก็ถ้าเกิดว่าจะสัมภาษณ์ผมก็ แต่ผมก็จะได้ให้ทนายมาอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็นัดเวลาวันเวลา ดีกว่าเนาะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ค่ะนักข่าว
โอ้12 ล้านอยู่ไหน เอ้าเขาซื้อ12 ล้านบอก
เขาบอกว่าเขาถูกแล้วแม่ค้าเขาว่าขายคนอื่นไปแล้วคือเขาจองไว้อย่างเงี้ย
น้องนัท
ยังเป็นคดีเมื่อวานเขาไปสาบานกันไง
เป็นยังไง
เมื่อวานเขาไปสาบานกัน
สรุปเลยเห็นอยู่บ่ล่ะบัดนี้เลข
ยังก็รอเหมือนกันเนี่ยก็ต้องไปตาม